ยังไม่ทันเริ่มเลย
สวัสดีเมธาพันธ์
สวัสดีค่ะ
นี่คือเมธาพันธ์ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ
Who moved my cheese?
Who Moved My Cheese ใคร
เอาเนยแข็งของฉันไป
ใครเอาเนยแข็งของฉันไป
อืม
คนแต่งชื่อว่า
สเปนเซอร์ จอห์นสัน
Spencer Johnson ทำไมชื่อคุ้นจัง
ไม่น่าจะคุ้นนะ อ่ะ
ก็ได้รับคำความชื่นชมจากบุคคลชั้นนำไม่ว่าจะเป็นปองพลอดิเรกสาร
คือใครก่อนทั้งหมดเนี้ย
คุ้นๆอยู่ แต่ธนินท์เจียรวนนท์ก็คือ
ฉันรู้จักคนนี้
ก็คือ
ฉันไม่รู้จักหมายถึงว่าฉันรู้จักชื่อ
ซี พี ไง
อ๋อ
หนังสือเล่มนี้แปลโดยคุณประภากร บับบุตร เป็นของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์อดัลพิมพ์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ขายได้มากกว่า สามสิบห้า ล้านเล่มแล้ว โอ้โห
เห็นป่ะ
แปลแล้ว สี่สิบสอง ภาษา
เขาว่ามันดี
อืม
ฉันเคยเห็นคนบอกเพื่อนก็บอก แล้วก็มีใครไม่รู้ในทีวีบอกอีก ฉันก็รู้จัก
วันนี้ Read on the Road ก็เลยมาให้โอกาสคุณเมธาพันธ์ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องมือสื่อสารของนางนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือให้จบเล่มนี้ แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าหนังสือเป็นยังไง ไป
ฉันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่อ่ะ
เธออ่านมาได้ สี่สิบ หน้าแล้ว
ใครเอาเนยแข็งของฉันไป
เนื้อหาเนี่ยมันเริ่มต้นจากงานเลี้ยงรุ่นงานหนึ่งที่แบบเออเพื่อนๆก็มารวมตัวกันแล้วอยู่ๆผู้ชายที่ชื่อไมเคิลอ่ะก็เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้เพื่อนฟังหนูสองตัวแล้วก็คนตัวจิ๋วที่ตัวเท่าหนูใช่ไหมอีกสองคนชื่ออะไรบ้างจำได้ปะ
อืมใช่ ฮอเฮนอะไรไม่รู้
ฮอกับเฮนที่เป็นคนตัวจิ๋ว
อ่า
กับหนูที่ชื่อ Snip
สตีฟอ่าสนิปเหรอ
and Snip and Scurry เรื่องราวก็คือหนูสองตัวกับคนสองคนจิ๋วสองคนเนี่ยอยู่ในเขาวงกตที่เหมือนเขาถูกเหมือนเขาปล่อยไปแล้วอ่าในแต่ละวันเนี่ยไอ้เจ้าสี่ตัวเนี่ยก็คือจะใส่รองเท้าจ็อกกิ้งแล้วก็ออกจากบ้านแล้วก็ไปหาตามหาเนยแข็งมันก็จะไปเป็นคู่ๆใช่ปะหนูก็ไปกับหนูคนก็ไปกับคน
อืม
ซึ่งความแตกต่างของสองคู่นี้ก็คือหนูอ่ะมันจะอ่าคือคือทั้งสี่ตัวท้ายที่สุดแล้วอ่ะจะไปสิ้นสุดที่สถานีสถานีหนึ่งคือสถานีนอหนูซึ่งสถานีนอหนูเนี่ยมันจะเป็นที่ที่มีชีสอยู่ไอ้คนเนี่ยก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ว่าแบบเออเราก็เคยออกออกไปทางนี้แล้วก็จะเดินไปทางเดิมแบบชิลๆไปแบบไปยังไงก็ต้องจะต้องเจอชีสไม่ใช่ <laughs> เจอเนยแข็งอยู่ที่สถานีนอหนูนี้แน่ๆแต่ว่าต่างจากไอ้หนูสองตัวนั้นอะที่มันวิ่งออกจากบ้านใช่ป่ะแล้วมันก็จะเหมือนมันจะแบ่งหน้าที่กันอะอีกคนหนึ่งก็คือจะแบบเป็นหน่วยออกแบบเป็นหน่วยแบบนำหน้า
อืม
คือจะแบบสังเกตสังกาแล้วก็เดินนำหน้าไปว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้แบบเคยไปแล้วแล้วไม่เจอแล้วต้องไปทางนี้ต่ออะไรเงี้ยกับอีกคนหนึ่งไม่กับหนูอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตามหลังก็คือจะเป็นฝ่ายที่แบบอ่า สังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอะ เช่นแบบจำได้ว่าเคยมาทางนี้แล้วนะ ก็จะไปอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือแบบ เออ ช่วยกันไป แล้วก็คนตัวจิ๋วสองคน ก็อันนั้นแหละอย่างที่บอกก็คือเกิดการเรียนรู้ที่ว่า พอเคยไปถึงสถานีนอนหนูแล้วก็จะจำว่าอ่ะมันไปทางนี้ นี้ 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 ไปถึงก็คือเจอ เจอเนยแข็งอยู่ตลอดอะไรเงี้ย จนคุยกันว่าอ่ะเพื่อความสะดวกแล้วก็คือย้ายบ้านอะไปอยู่ใกล้ๆกับสถานีนอนหนูมันไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มสร้างแถวนั้นอะตรงนั้นอะว่าเป็นแบบสถาน สถ อ่า อาณาเขตใหม่ของฉันอะไรเงี้ย แล้วก็แค่ออกจากบ้านแล้วก็มาถึงสถานีนอนหนูแล้วก็ได้กินเนยแข็งอย่างแบบสบายใจอะไรเงี้ย เหมือนอยู่ใน ในเซฟ เจอ safe zone แล้วอะไรเงี้ย ก็กินเนยกลับบ้านกินเนยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตอยู่ อยู่ในความเดิมๆอยู่อย่างงี้ไปตลอด ต่างจากหนูสองตัว ก็คือหนูสองตัวเนี้ย ถึงแม้จะเจอที่ที่เป็นแบบเนยแข็งกองพะเนินอยู่แล้วอะ แต่มันก็ยังอีตัวที่ ที่ตามหลังอะ อีตัวที่มันคอยสังเกตสังกาความเปลี่ยนแปลงอะ มันก็จะเห็นว่า
อืม
เฮ้ย เนยมันเริ่มแบบเก่า มันอยู่นานไปมันก็เริ่มเก่า แล้วมันก็เริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆ เพราะมันก็กินอยู่ทุกวันใช่ปะ
อืม
ไอ้สองตัวเนี้ยมันก็เลยออก มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เนี้ย มันก็แบบวิ่งวนไปในเขาวงกตไปเรื่อยๆอะ โดยที่มันก็ทิ้งอีกองเนย เนยแข็งกองเก่านี้ไว้กับอีคนจิ๋วสองคนนี้ อันนี้นอนหนูแล้วอะ
เออ คือระหว่างที่เจอแล้วไอ้หนูพวกสองตัวนั้นก็ออกไปวิ่งหาด้วยเหรอ
ก็ยังกลับเข้าไปในเขาวงกตอีกอยู่ดี เพราะว่า อ่า อีตัวที่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงอะ มันก็รับรู้แล้วว่ามันเนยมันเริ่ม มันเก่าลงเรื่อยๆ มันก็ไม่อร่อยแล้ว เอ่อแล้วมัน
อืม
ไออีกตัวหนึ่งที่มันจนเป็นตัวแบบ ตัวลงมือทำอะ เขาเรียกตัวตัวออกทะลวงหน้า
อืมต่อค่ะ อืมอืมอืม
ก็เป็นคนที่แบบ ถึงแม้จะเจอสิ่งที่กินอยู่
มีอยู่แล้วเออเออ
เจอเจอมีอยู่แล้วอะ มันก็ยังรู้สึกว่ามันมี มัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ มันจะต้องแบบทิ้งเนยเก่าเนี่ย เพื่อที่จะต้องไปหาเนยใหม่ เพราะมันเชื่อว่ามันต้อง ต้องมีเนยอันใหม่ที่อร่อยกว่า แล้วก็อยู่ในเขาวงกตที่แบบน่าตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างงี้
นี่มันเรื่องจริงที่เราแต่งขึ้นมาปะเนี่ย
เอ้า อ่านเล่มเดียวกันปะ
จริงปะเนี่ยฉันไม่เห็นรู้สึกว่ามันมีสิ่งพวกนี้เลย
พอ พอไอ้หนูสองตัวมันทิ้ง ทิ้งสถานีนอนหนูไปใช่ไหม คนจิ๋วสองคน ฮอกับเฮมเนี่ย ก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย
อืม
ก็คือพอเริ่ม อ่า เริ่มมีความเคยชิน เริ่มมีความอุ่นใจ ก็จะไม่คิดถึงเรื่องอนาคตว่า คือจะไม่คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องหมดไป สักวันหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คืออยู่ มันจะต้องมี เนยของฉันอยู่อย่างนี้ไปตลอดอะไรเงี้ย
safe zone safe zone อืม
มันก็เริ่มเกิดการยึดติดเกิดขึ้นเว้ย แล้วก็ อ่า ไอตัวเฮมเนี่ย น่าจะเป็นหนักสุด เพราะว่า อ่า ไม่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ในขณะที่ฮอก็ยังพอแบบ เอ้ย เริ่ม เริ่มรู้สึกแล้วว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ แต่ก็จะถูกเฮมอะ กล่อมเกลาให้อยู่แบบว่า เออ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก มันก็จะอยู่ให้ มันก็จะมีของให้เรากินอยู่ไปตลอดนี่แหละ อะไรเงี้ย
อืม
เออ แต่จนวันหนึ่ง วันนั้นก็มาถึง ก็คือวันที่อยู่ๆอะ เนยมันก็หมดไป มันก็หายไป
อืม
จริงๆอะมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆหรอก แต่ว่ามันก็คือค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าอีกสองคนเนี้ยด้วยความแบบ อยู่ในความสบายใจ อยู่ในคอมฟอร์ตโซนน่ะ ก็คือจะไม่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลง จนวันหนึ่งมันก็หมดไปจริงๆอะ ก็เลยทำให้สองคนเนี้ยเกิดการทะเลาะ เกิดการถกกันว่า อืม เราจะตามหาที่ใหม่ไหม หรือเราจะรออยู่ตรงนี้เพื่อที่จะให้แบบเนยมันกลับมา ซึ่งตัวฮออะก็คือมีความรู้สึกลึกๆว่าอยากจะกลับไปเผชิญกับความตื่นเต้นนั้นอีกครั้ง ก็คือกลับไปอยู่ในเขาวงกต แล้วก็แบบอยากจะไปตามหาเนยแข็งกองใหม่ที่มันแบบสดอร่อยอะไรเงี้ย แต่ลึกๆก็คือยังกลัวอยู่ กลัว กลัว กลัวว่า เอ้ย แล้วถ้าไปแล้วมันไม่เจอล่ะ เอ้ย แล้วถ้าไปแล้วไม่มีอะไร อะไรวะ ไม่ ไม่ ร่างกายก็ไม่มี ไม่มีอะไรกินแล้วอะ
อืม
พอไปแล้วหิวตายอะไรเงี้ย
อืม
โน่นนี่นั่น ก็ละล้าละลังอยู่ไม่ได้ไปสักทีจนวันหนึ่งอะทนความหิวไม่ไหว <laughs> ก็คือมันไม่ไหวแล้วอะ มันก็ต้อง มันจะต้องแบบ ไม่งั้นก็คือต้องหิวตายอยู่ตรงนั้นอะ อยู่สถานีนอหนูอะ
อืม
ในขณะที่เฮมก็คือ กูยังเชื่อว่ามันจะต้องมีเนยแข็ง ในขณะที่อีกสองคนเนี่ย
กำลังถกกันอยู่
ถ้าเราถก กำลังถกกันอยู่แล้วไม่ตาม ไม่ออกไปสักทีอะ
อืม
หนูสองตัวนั้นก็คือ ยังไง
ไปแล้ว ไปหาด้วยสัญชาตญาณ ไปเลย ไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ ไป ไปโดยไม่ได้คิดอะไรมาก
ชิลๆ เออ หมดก็คือไปออก
อืม
แค่นั้น
โดยที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดอะไรมาก เออ ชอบคำนี้ว่าไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้คิดว่า เออ ถ้าไม่มี ถ้ามันอันตราย ถ้าอะไร ไม่ได้คิดถึงจุด ตรงจุดนั้นนะ แค่เริ่มรู้สึกว่าเนยมันไม่อร่อย หรือเริ่ม เริ่ม เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะ ก็คือไปหาเนยใหม่เลย ซึ่งพอไปไม่นานอะ สองตัวนั้นก็คือไปเจอสถานีมอม้า ก็คือไปเจอ
อืม
อ่า เนยแข็งอันใหม่สดใหม่ที่แบบมหึมาแบบมหึมากว่ากว่าเดิมมากอะไรเงี้ย
รังเนยอันใหม่
มีหลากหลายรสแล้วก็อร่อยกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือ
อืม
ก็คือไม่ได้พูดถึงหนูสองตัวนี้ไปแล้ว กลับมาที่ฮอ ฮอก็คือในท้ายที่สุดแล้วอะ ก็คือตัดสินใจที่จะไปกลับไปสู่ในเขาวงกต ในขณะที่กลับมา มาเขาวงกตอะ ก็ค้นพบแง่คิดข้อคิดอะไรแบบลายทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสถานีสถานี คือเหมือนกับการมา มาตระหนักรู้กับตัวเองอะว่า ที่เราไม่ ไม่มาสักทีอะ มันคือความกลัว เออ ความกลัวที่แบบคิดไปสารพัดอย่างอะ ทำให้ไม่ได้ออกมาจากสถานีนอนหนูนั้นสักทีอะ แล้วนอกจากความกลัวแล้วอะที่ที่มองว่าความกลัวที่เป็นตัวฉุดแล้วอะ ความกลัวนั้นเองอะก็ยังเป็นตัวแบบผลักให้นางออกมาจากจุด safe zone นั้นน่ะก็คือหมายความว่า อ่าถ้าไม่ถึงจุดที่เขาที่มันคิดว่าเออกูกลัวกูจะตายแล้วว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วจริงๆอะมันก็คงไม่ได้กลับเข้ามาแบบผจญภัยในเขาวงกตอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบจะสื่อว่าแบบความกลัวมันก็เป็นทั้งตัว ฝังเราอยู่กับ จุดเดิมในขณะเดียวกันถ้าเราแบบเปลี่ยนความคิดอะมันก็จะเป็นตัวผลักให้เราออกไปสู่ การเปลี่ยนแปลงเป็นตัวผลักให้เราแบบยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรายอมปรับตัวเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดต่อไป
จำได้ว่าหนังสือมันก็ค่อยๆให้ น้องฮอเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า
อืม
อ่าปัญหามีก็ต้องแบบยอมรับแก้แล้วก็เราอย่ากลัวเหมือนแบบก็จะเป็นข้อคิดแบบตามรายทางแล้วนางก็จะเขียนข้อคิดเหล่านี้ไว้บน
อืม
กำแพงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ hopefully ว่า one day น้องอีกน้องหนึ่ง
น้องน้องเฮม
น้องฮออีกตัวหนึ่งเออน้องเฮม
น้องเฮมจะมาเห็น
จะมาเห็นเพราะน้องเฮมก็คือแบบไม่ยอมไม่ยอมมายังไงก็คือจะรออยู่ตรงนั้นให้แบบ
แล้วแบบเลิกกลัว อืม
ให้เนยแข็งมันกลับมาที่เดิมให้ได้อย่างเงี้ยน้องก็คืออยู่ที่เดิม
มีอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือตัวตอนที่ฮอนึกได้นึกคำถามหนึ่งขึ้นมาว่าว่า จะทำอะไรถ้าไม่กลัว
อืม
ก็คือแบบ ลองคิดจินตนาการดูว่า เราจะทำอะไรถ้าเราแบบตัดความกลัวออกทิ้งไปอะ ซึ่งคำตอบที่ฮอได้ก็คือออกเดินทางตามหาเนยแข็งอันใหม่ อืม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามันมันมันเป็น keyword สำคัญเนาะที่แบบว่าจุดเริ่มต้นเลยลองก็คือลองคิดดูเขาเล่นๆว่าแบบ เราจะทำยังไงถ้าเกิดเราไม่มีความกลัวนี้อยู่อะก็คือเหมือนตัดลองตัดความกลัวดูแล้วว่า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเว้ย จงดมเนยแข็งอยู่เสมอจะได้รู้ว่าเมื่อมันอาจจะได้รู้เมื่อมันเริ่มเก่าแล้วก็คือตอนที่เราอยู่ใน comfort zone นั้นเองอะ เราก็ยังจะต้องสังเกต ไอ้ comfort zone นั้นอยู่เสมอว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เพื่อที่จะ รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบบปรับตัวปรับองค์กรให้มันแบบ อยู่ได้ ไป
เตรียมพร้อม
ตลอดอะไรงี้
งี้ไหม ต่อการเปลี่ยนแปลง
มุ่งไปในทิศทางใหม่จะช่วยทำให้เนยแข็งหาเนยแข็งใหม่ได้ ก็คือถ้าเกิดทางมันก็มากกว่า common sense อยู่แล้วเปล่าถ้าทางเดิมที่เคยไปอะมันมันไม่เจออะเราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางอ๋อที่ยกคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าตัวเฮมอะ มันอยู่บ้านพอไปที่สถานี นอหนูอะพอไม่เจอเนยแข็งอะแต่ว่าด้วยความยึดติดที่คิดว่ามันเคยอยู่ตรงนี้อะยังไงมันก็ต้องกลับมากูเคยได้เงินกูเคยได้แบบรายได้จากสิ่งนี้
อืม
ฉันก็ยังจะต้องแล้วก็ต้องแบบไปทางนี้แหละมันจะสักวันมันต้องกลับมาเว้ยอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่อะไรเงี้ย อื จินตนาการว่ามีความสุขกับเนยแข็งใหม่ แม้ยังไม่พบก็จะช่วยนำทางเราได้ ก็คือ เอ่อ แทนที่จะจินตนาการถึงความกลัวต่างๆที่กับทางที่เรายังไม่ได้ไปอะ ลองเปลี่ยนว่าแบบ ลองจินตนาการว่า เฮ้ย ถ้ากูไปแล้วแบบเจอกับ ถ้ากูเปลี่ยนทางเป็นเวนี้อะ แล้วมัน มันปังอะ มันก็เหมือนเป็น เป็นกำลังใจเล็กๆมั้งว่าแบบ เออ ก็ไม่แย่นะถ้าจะลองเปลี่ยน พอ พอไมเคิลเล่าเรื่องนี้จบแล้วอะ เพื่อนใน เพื่อน เพื่อนในงานปาร์ตี้นั้นนะก็คุยกันว่า เฮ้ย เราไปคุยกันต่อไหม นัด นัดกันคุยกันต่ออะไรเงี้ย ก็เลยทำให้มาคุยกันต่อที่ล็อบบี้โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนก็จะมาแชร์กันว่าแบบ อืม เธอเป็นหนูตัวไหนในสี่ตัวนี้
เป็นตัวละครตัวไหน
อืม เธอเป็นตัวละครตัวไหน เธอคิดว่าเธอเป็นตัวละครตัวไหน
ฉันเป็นผู้กล้าแน่นอน
ผู้กล้าไหน
ฉันคือน้องฮอ
แต่น้อง
มันนามาก
แต่น้องฮอก็คือกว่าจะออกมาได้นะ
เอ้า คนปกติมันก็ท่านั้นแหละ มันก็ต้องมีกลัว มันก็ต้องมีอะไร มันก็ธรรมชาติเปล่าเธอ
อืม
เราไม่ใช่หนูอะเนาะ เราก็แบบว่ามีประสบการณ์โน่นนี่นั่นฉุดรั้งเอาไว้
อ๋อ หมายถึงว่า คำว่าไม่ใช่หนูก็คือแบบความเป็นคนแบบใน ในตัวฮอกับเฮมอะ แทนที่ที่ แทนที่ที่แบบพอรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงว่าเนยมันเก่าอะ อ่า แทนที่จะแบบออกตามหาอันใหม่เลยอะ แต่ด้วยความเป็นคนอะมันมีความยึดติด ยึดติดอะไรบางอย่างไว้ที่แบบว่า ในสิ่งที่สัตว์มันไม่มีอะ ก็คือคนอาจจะมีความ ความอีโก้อะ ก็คือ เฮ้ย เนยในสถานีนอหนูเนี่ยมันเป็นของกู แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้น คือเหมือนยึดติดว่ามัน มันเป็นของเรา แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นไปตลอด ก็เลยทำให้แบบเป็นสิ่งหนึ่งที่รั้ง เป็นตัว ตัวรั้งไม่ให้มันออกเดินทางสักทีอะ แต่นั่นแหละท้ายที่สุดแล้ว ตอนที่มันจบเรื่องลงอะ อ่า ตัวฮออะก็คือออกตามหาเนยอันใหม่ก็กว่าจะเจอใช่ไหม ก็ผ่านการเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆ แต่พอเจอที่สถานีมอมาแล้วอะ ก็ไปเจอกับหนูสองตัวนี้ที่แบบ ให้ ฮัลโหล มาแบบจอยกัน อะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบกินจนอิ่มหนำ แล้วก็แบบเหมือนชนแก้ว เอาเนยมาชนแก้วกัน อะไรเงี้ย แต่ลึกๆแล้วอะ ตัวฮอก็ ก็หวังว่าแบบเพื่อนรักที่ชื่อเฮมอะ จะตามออกแบบสุดท้ายแล้วจะ จะปิ้งแล้วก็ออกตามมา แล้วก็เจอคำ คำคมที่นางเขียนไว้ต่างๆอะ แล้วก็นำพามาสู่สถานีมอมานี้ให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเรื่องอะก็คือมาจบลงค้างๆตรงที่ว่า เฮ้ย ได้ยินเสียง เสียงเดิน
อืม
มันจะต้องเป็นเพื่อน มันก็หวังว่าเป็น จะต้องเป็นเพื่อนมันแน่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องอะจบลงโดยที่ไม่เฉลยว่าสรุปแล้วอีกคนที่เสียงเดินมาน่ะเป็นใครก็ไม่รู้
หรือเขาให้เป็นแบบคนอ่านหรือเปล่า คนอ่านที่แบบ คนอ่านที่
ที่
เปรียบเทียบว่าเขาเป็นน้องฮอนั้นน่ะ
อืม
ว่าเออสุดท้ายแล้วจะอ่านจบแล้วจะเลือกเดินออกมาไหม
น้องเฮม น้องเฮม
น้องเออเออน้องเฮมน้องเฮม
คนที่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆ
ใช่
แต่พี่อะไม่คิดว่าจะเป็นเฮมเว้ย พี่คิดว่าเป็นแบบอุปสรรคก้อนใหม่ที่แบบมา
ทำไมวะ อ๋อมี To be continue เหรอ
แล้วไอ้พวกที่อยู่สาม อ่า แล้วไอ้พวก สาม ตัวสุดท้ายแล้วก็ยังจะต้องแบบเปลี่ยนอีกอะ
ภาคสองว่ะ
นึกออกเปล่า
อืม
คือแบบ แบบธีมหลักมันคือเรื่องแบบของการ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง
แต่ถ้าคนที่มันยอมรับหรือคนที่มันเข้าใจในแบบสถานการณ์แล้วว่าโอเคมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันนู่นนี่นั่นถ้าเกิดเขามีปัญหาอีกเขาก็จะยอมรับได้เพียงแต่ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงเปล่า
ใน ใน ในบรรดาเพื่อนเขาอะ
อืม
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อ นาธาน นาธานก็คือเป็นแบบ ร ประมาณว่าลูก เจ้าของกิจการที่แบบรับสืบทอดต่อ ๆ กันมา เหมือนกับแบบยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมีความ safe zone ไปกันใหญ่ตรงที่ว่าแบบ คือทำอย่างเงี้ยมารุ่นต่อรุ่น แล้วก็อยู่กันมาได้แบบ อาจจะ อาจจะเป็นหลาย หลายปีมาแล้ว อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วนาธานกลับแชร์ให้ทุกคนฟังว่า เอ่อ เขาดันซวยตรงที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในรุ่นของเขา ก็คือ อ่า เหมือนกิจการ กิจการสารานุกรมหรือสักอย่างไม่แน่ใจ มันเป็นการแบบขายเป็น เป็นชุด ๆ เป็นเซต สิบยี่สิบ เล่มใช่เปล่า มันมี ช มันมีช่วงหนึ่งที่ อ่า คนในครอบครัวหรือในบริษัทอะ เกิดไอเดียกันว่า เราลองมา write ลง write มาแบบเอาลงแผ่นซีดีกันไหม แล้วขายในราคาที่ถูกลง แต่ตัวนาธานเองอะกลับบอกว่า เออ ไม่เห็นด้วย เพราะว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็คิดว่าจะยึด อ่า จะเก็บรักษาเซลส์กลุ่มคนขายอันนั้นน่ะเอาไว้ดีกว่า อะไรเงี้ย มันเป็นความแบบ
อืม
คลาสสิก อะไรอย่างงั้นน่ะ เป็นความแบบเป็นมาอย่างงี้ ก็อยากให้มัน เขาอยู่ได้ อะไรเงี้ย ในขณะที่เขาจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชัน ชั่นอย่างหนักให้กับกลุ่มเซลส์กลุ่มนี้ แล้วก็เวลา เวลาก็ล่วงเลยไปจนสุดท้ายแล้วคนก็คือไม่รู้จักคำว่าสารานุกรม <chuckles> เออ นั่นแหละ สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการไป
หายไปแล้วจ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนที่มาแชร์ว่า เอ่อ แล้วเขาต้องปิดกิจการเพราะว่าสู้ร้าน ห้างร้านขนาดใหญ่ไม่ไหวที่แบบตุนของได้เยอะกว่า ขายของในราคาที่ถูกกว่าได้ อะไรเงี้ย ทำให้ต้องปิดกิจการไป อะไรเงี้ย ทั้ง ๆ ที่ก็รับรู้ถึงกลิ่นของความเปลี่ยนแปลงนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยน อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้กลุ่มคนที่เขาแบบแชร์กันมา แล้วก็เปรียบเทียบตัวเองเป็นเฮมที่แบบ อืม อยู่กับ comfort zone To do ก็คือคิดว่า
อื อๆๆ ไม่เห็นมีกินเลย
คิด คิดว่า คือเราอะชอบเรื่องนี้ในขณะที่เธอ
เราไม่ชอบ
ไม่อิน
เราไม่อินเราอ่านข้ามๆๆๆๆๆๆ
เพราะอะไร
เพราะเรารู้สึกว่ามันการยัดเยียดเกินไปเหมือนพยายามเปรียบเทียบปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาวิธีการรับมือกับมันให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายลงให้มันเป็นแบบเนี่ยเป็นสี่ตัวละครเนี่ย
อือๆๆ อืม
อ่านแล้ว
คคือเหมือนกับว่าชีวิต
ไม่อิน
ชีวิตจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ช อะไรประมาณนั้นเปล่า?
ไม่เกี่ยวอะรู้สึกว่าถูกยัดเยียด concept นี้เข้ามาในหัวโดยที่ไม่ได้แบบ
คอนเซปต์ของการเปลี่ยนแปลงอะเหรอ?
ยังไม่ได้ยอมรับมันก่อนอะเออไม่ไม่ได้รับไม่ได้ไม่ชอบแต่คนชอบเล่มนี้เยอะมากโดนกระทืบเปล่าเนี่ยเออ
อืม ไม่
มีคน
มันก็มีทั้งคนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบเปล่า แต่กับคนที่เฉย ๆ แต่แค่พี่ ที่ ที่พี่ชอบเพราะว่าด้วยคอนเซปต์เรื่องมันก็ มันก็สอนคนได้วง ในวงกว้างได้แบบได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายขึ้น คือหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับหนังสือ How to กับอื่น ๆ ที่คำพูดมันยิ่งใหญ่อะ
อืม
คำพูดมัน เออ อะไรอีกแนวหนึ่งอะ ที่แบบ <tsk> จงอย่า แบบอย่างงั้นน่ะซึ่งฉันไม่ชอบอะไรอย่างงั้น
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นการแต่งเป็นนิทาน แต่งเป็นเรื่องในวง อ่า งานเลี้ยงรุ่นที่ ที่มัน relate กับชีวิตจริงได้ง่าย เหมือนกับว่า คอนเซปต์มันง่าย แล้วเราเข้า แล้วเข้า เข้าถึงได้ง่ายกว่า
อืม
เออ ด้วย แล้วก็เรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่บอกอะ เราพบเจอได้ในชีวิตจริงอะ หมายความว่า ไม่รู้นะ แต่อาจ ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้ในช่วงชีวิตอื่นอะ ก็อาจจะอีกรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยที่อ่านเล่มเนี้ยรู้สึกอินและชอบ เพราะว่าง่ายๆเลยก็คือเรื่องงาน โควิด อะไรที่แบบต่างๆอะ มันแบบเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนแบบแทบจะวันต่อวันอะ แล้วรู้สึกว่า
อืม
เออ ถ้าเราไม่ยอมเป็นหนูสองตัวนั้นน่ะ แล้วเราจะอยู่บน อยู่บนโลกนี้ได้ยังไง เรา เราก็คงเป็นเฮมที่แบบเกือบ เกือบอดตายไปแล้วหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
อย่างนี้ฮีโร่ของเธอคือหนูเหรอ
อืม ฮีโร่ของฉันเลยเหรอ
<chuckles> ก็ตัวละครที่เธอชอบในนี้อ่ะ
ไม่ใช่ฮีโร่มันแบบเป็นเป็นไอเดียความคิดของ ของหนูสองตัวที่แบบ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ get ready get ready อ๋อ ลืมพูดถึงเรื่องนึง ก็คือนางอ่ะจะเอารองเท้าจ็อกกิ้งอ่ะแขวนไว้ที่คอ ในขณะที่อีกคนจิ๋วสองคนนั้นน่ะ พอไปถึงที่แบบเจอ เจอเนยแข็งใหม่แล้วอะ ก็คือเริ่มเก็บชุดเข้าตรงนั้นตรงนี้ก็คือกว่าอืม
ถอดแขวน
แขวนไว้ทำแบบเหมือนอยู่บ้านตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย ทำให้ตอนที่ฮอก่อนที่จะออกเดินทางใหม่อะ กว่าจะหารองเท้าจ็อกกิ้งตัว ตัวเองเจอก็คือแบบเสียเวลาไปแล้วอีก
อืม
อีกมากโขอะ ในขณะที่อีสองตัวหนูสองตัวก็คือแบบแขวนไว้ที่คอ เมื่อไหร่ที่จะออกวิ่งก็คือสวมไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วฮอก็เกิดการเรียนรู้เพราะว่าตอนที่มาเจอสถานีมอม้าที่เป็นเนยมหาศาลนั้นน่ะ ฮอก็คือเอารองเท้าจ็อกกิ้งแขวนไว้ที่คอตัวเองโดยที่แบบหนูสองตัวก็มองเห็นมองก็ก็ยิ้มอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนแบบเออมึงเรียนรู้แล้วเหรออะไรเงี้ย เออเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับตัวอะไรประมาณนี้ป่ะคอนเซ็ปต์
คนน่ารัก
อ่ะมาให้เรทรองขาโต๊ะเต็มห้าลบห้า
โหเอาไปลองเลย
ห้าเลยเหรอ เต็มห้าเลยเหรอ อ๋อแต่มันก็แข็งดีนะ
เออปกมันแข็งอยู่นะแต่คนชอบเรื่องนี้เยอะมากเลยมีใครที่ไม่ไม่ไม่อินเหมือนเราบ้างไหมอ่ะฉันต้องอ่านใหม่ไหมอ่ะ
ครับใครครับใคร ก็คือถ้าไม่ชอบไม่เว้ยพี่ว่าเป็นช่วงเวลาช่วง
ไม่ไม่ feel safe เลย
ชีวิต อาจจะปล่อยไปสักระยะหนึ่งแล้วเธอก็ค่อยกลับมาอ่านเล่มนี้ใหม่
ไม่ฉันรู้สึกว่ามันคือธรรมชาติธรรมดาแบบมันคือ concept ของการใช้ชีวิตธรรมดาแต่เขาเอา concept มายัดเยียดให้ฉันมันก็รู้อยู่แล้วอะแต่ฉันต้องอ่านใหม่แล้วถ้างั้นนะเพราะทุกคนชอบฉันไม่โอเค
อืม ก็แปลว่าเธออะเป็นหนูไงที่แบบที่รู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเธอก็ต้องปรับตัวตามโลกใบนี้แต่ว่าคนอื่นๆที่เขายังไม่รู้ตัวคนที่เขาเป็นเฮมอยู่อะที่แบบดักดานอยู่กับ comfort zone แล้วอยู่ๆมันไม่ได้มาอ่านเล่มนี้แบบฮะกูต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเหรออย่างเงี้ยเออเขาก็เลยชอบมากๆแล้วเขาแบบเออคนที่เขาเขียนคำนิยมคำนิยม
แบบว้าวอย่างเงี้ยเหรอ อืม
คำนิยมเออก็คือ
อืม
นางบอกว่าซื้อหนังสือเล่มนี้ให้เพื่อน
อืม
แล้วมันก็เป็นวงจรวงจรแบบ จนวันหนึ่งอ่ะ นางได้รับหนังสือเล่มนี้เป็นของขวัญ แล้วนางก็เลยดีใจว่า
อืม
โอ๊ย หนังสือเล่มนี้มันดี ดีในขณะที่ว่าฉันมอบ ฉันอ่านจบปุ๊บ ฉันซื้อให้เพื่อน แล้วมันก็ไปเป็นวงจร แล้วก็สุดท้ายมันก็กลับมาหาฉัน มันต้องดีขนาดไหนอ่ะ เออ ดีจนมันเป็นคอนเซปต์ที่ดีแหละ หมาย ถ้า ถ้าจะบอกว่ามันร่วมสมัยก็ได้ หมายความว่ามันก็ใช้ได้กับยุค ทุกยุค ทุก ทุกสมัยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่าโลกใบนี้มันก็ มันก็ยังคงจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอด นึกออกปะ
อืม
เป็นเรื่องเบสิกที่มาทำให้คนอิน เพราะฉะนั้นเธอไปลองขาโต๊ะ พี่ให้เรทสองแล้วกัน จากเล่มที่แล้วให้ศูนย์
สองนี่แปลว่าอย่าเอาไปลองเลย กลางๆเธอก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนี่ถ้างั้นน่ะ
เกือบก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ก็บอกแล้วว่าฉันไม่ชอบหนังสือ How to แต่ชอบไอเดีย คอนเซปต์ที่ อ่า ไม่ใช่ความคิดนะ ไม่ใช่ของความเป็น ไม่ใช่แบบก้อนความรู้นี้นะ แต่หมายถึงว่าชอบ
อืม
อ่า การเล่าเรื่องของ อ่า งานเลี้ยงรุ่นมาถึงตัวละครนิทานสี่ตัว การเปรียบเทียบ การวางโครงให้มันแบบคนเข้าถึงได้ง่าย อ่านแล้วแบบมีคนอินกับเขาได้มากขนาดแบบแปลได้แล้ว สี่สิบสอง ภาษา คือคนบนโลกใบนี้มันมีกี่ภาษา แล้วคน สี่สิบสอง ประเทศ สี่สิบสอง ภาษา ชอบ ชอบหนังสือเขาได้ขนาดเนี้ย แปลว่ามันร่วมสมัย มันเข้าถึงคนได้ง่ายอะ มันเป็นภาษาที่แบบ เออ นั่นแหละ มันเป็นภาษาสากลน่ะ เป็นการ เป็นสิ่งที่ทุกประเทศ มันน่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะ
อืม
เย่ จบ <laughs>
จบ
ก็อย่าลืมไปลองอ่านดูใช่ไหม
อืม
ก็เปิดใจดูก่อน ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยว่ากัน
ฉันจะอ่านอีกรอบ จะต้องชอบมันให้ได้
เฮ้ย
ร้อยสี่สิบแปดบาทค่ะทุกคน
สำนักพิมพ์นานีบุ๊ก โอ้ยมาหอนแล้ว
ไป
มาหอนแล้ว ไปแล้วสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ พบกันใหม่ อี พี หน้า Read on the road Bye bye.